วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกา นายดุษฎีพรพระแก้ว หัวหน้าฝ่ายบริหารจัดการน้ำ สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เข้าร่วมประชุมปัจฉิมนิเทศ โครงการศึกษาความเหมาะสมและวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม การผันน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์ เพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งจังหวัดกาญจนบุรี ในพื้นที่อำเภอบ่อพลอย ห้วยกระเจา เลาขวัญ หนองปลือ และพนมทวน ซึ่งเป็นพื้นที่ประสบภัยแล้งซ้ำซากของจังหวัดกาญจนบุรี โดยในที่ประชุมได้มีการนำเสนอสรุปข้อมูลผลการศึกษาความเหมาะสมของโครงการ การนำเสนอเรื่องรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม การนำเสนอแนวทางการพัฒนาโครงการของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติในอนาคต และรับฟังข้อมูลและความคิดเห็นเกี่ยวกับพื้นที่โครงการเพื่อวางแผนการดำเนินการศึกษาโครงการต่อไป ณ โรงแรมราชสุภมิตร จังหวัดกาญจนบุรี วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นายอำนาจชูวงศ์ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำ ในรูปแบบการประชุมทางไกลผ่านระบบเครือข่ายวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะชั้น สาม อาคาร เก้าสิบเก้า ปีหม่อมหลวงชูชาติกำภูกรมชลประทาน โดยมีดอกเตอร์ทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานเป็นประธาน ซึ่งในที่ประชุมได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลแนวโน้มสถานการณ์น้ำร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเครือข่ายศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะทั้ง สิบเจ็ด สำนักทั่วประเทศ เพื่อเชื่อมโยงข้อมูลต่างๆ ตลอดจนวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำสำหรับใช้เป็นข้อมูลในการบริหารจัดการน้ำ ในการนี้ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาได้รายงานผลการบริหารจัดการน้ำฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ สิบสาม โดยได้บริหารจัดการน้ำอย่างประหยัด มีการจัดรอบเวรในระบบคลองส่งน้ำสำหรับการระบายน้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศและควบคุมค่าความเค็มในแม่น้ำท่าจีนและแม่น้ำแม่กลอง ได้มีการติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิด รวมถึงการลำเลียงน้ำผ่านทางคลองจระเข้สามพันให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ในส่วนของสถานการณ์น้ำเค็มลุกล้ำแม่น้ำท่าจีน ได้มีการระบายน้ำเพื่อช่วยผลักดันน้ำเค็มเพื่อให้คุณภาพน้ำอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน รวมถึงการสนับสนุนรถบรรทุกน้ำเข้าไปช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกพืชของเกษตรกร ทั้งนี้รองอธิบดีกรมชลประทานได้เน้นย้ำให้ทำการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ในเรื่องของปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่ และขอความร่วมมือให้ช่วยกันใช้น้ำอย่างประหยัด ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยคณะกรรมการสอบคัดเลือกลูกจ้างประจำและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเพื่อสรุปผลการประเมินการสอบคัดเลือกลูกจ้างประจำและเพื่อให้ผลการดำเนินการสอบคัดเลือกลูกจ้างประจำของสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพุธที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหก นาฬิกา นายวรวิทย์ บุญญเนตร ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบเอ็ด รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยนายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม นายอำนาจชูวงศ์ ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมการจัดการแผนการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ และรายจังหวัด ผ่านระบบทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะชั้น สาม อาคาร เก้าสิบเก้า ปี หม่อมหลวงชูชาติ กำภู กรมชลประทาน ซึ่งในการประชุมดังกล่าวเพื่อร่วมกันตรวจสอบแก้ไขข้อมูลเสนอแนะ และแสดงความคิดเห็นในประเด็นต่างๆ ของแผนการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบ จากนั้นสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยา ได้ดำเนินการรวบรวมข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนจากแต่ละสำนักงานและรายจังหวัดนำเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต่อไป ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้า นาฬิกา นายไพศาล พงษ์นรพัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานด้านบริหารจัดการน้ำ และประชาสัมพันธ์ของสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เข้าร่วมรับฟังการถ่ายทอดความรู้สำหรับใช้งานระบบ Mobile Application SWOC PR และเว็บไซต์สำหรับการติดตามสถานการณ์น้ำแบบมีส่วนร่วม ผ่านระบบประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ รับสัญญาณจากห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะชั้น สาม อาคาร เก้าสิบเก้า ปี หม่อมหลวงชูชาติ กำภู กรมชลประทาน ซึ่งการถ่ายทอดความรู้ในครั้งนี้ เพื่อให้สำนักงานชลประทานที่ หนึ่งถึงสิบเจ็ด และประชาชนมีส่วนร่วมในการรายงานและรับทราบข้อมูลสถานการณ์น้ำ ณ ห้องประชุมสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี